ท่อบำบัดน้ำเสียที่ลงบึงได้ เขายังถามเลยว่าเอาน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดแล้วเนี่ย ลงมาในแต่ว่าวันนั้นคุยกับน้องมงคลกับน้องทีมงานเอ๊ะน้องเอ๊ะถ้างั้นเราทำขอบ ในบึงคืออย่างน้อยกั้นน้ำไว้คือเราเอาส่วนเล็กซะก่อน อย่างน้อยเนี่ยวัตถุประสงค์แรกคือให้บริเวณศาลาเก้าเหลี่ยมในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เนี่ยมีน้ำและมีบัว มีแมลงปออะไร อันนี้กรอบเล็กของผู้ว่าเลยนะคะ
วงสีขาวเนี่ย คืองานที่เราจะเสนอว่าพิจารณาตามความเร่งด่วน นะครับ ดูว่าอะไรเป็นไปได้เร็วที่สุด เร็วที่สุดนะตอนนี้ถ้าจะดูก็คือ การเอาน้ำเข้าบึงสีไฟเนี่ย ต้องขอน้ำจากชลประทานแล้ว ตามแนวสีนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาเข้าบริเวณนี้เข้าตรงหัวเลย จุดที่จะนำเข้าเนี่ยก็คือจุดตัดของถนนหมายเลข115ตัดกับคลองชลประทาน ตรงนั้นมีโครงสร้างคอรบอยู่
ค่ะ
นะครับ เอาน้ำเข้าตรงนั้นตั้งมาก แต่ว่าไม่เคยดูแล้วไม่เคยใช้ประโยชน์ น้ำนี้จะวนเข้ามานี่ฮะเข้ามาท้ายนี่
ค่ะ
แต่ตรงย่านยาวนั่นก็คลองผันน้ำก็กลายเป็นคลองผันน้ำอยู่ท้าย ทรบซะอีก นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นั้นมีความจำเป็นว่าใกล้ๆกับท้ายบึงนะฮะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเชื่อมได้มีคลองชลประทานอยู่ด้านนี้อยู่แล้วด้านท้าย
ไอ้แม่น้ำนี่มัน
น่านก็ต้องลองยกอุโมงค์นี้ อุโมงค์ลอดเนี่ยนะฮะตรงโรงสูบน้ำตำบลอะไรไม่รู้ ต้องหาทางเชื่อมเอาน้ำเนี่ยเข้า ระบบคลองชลประทาน แต่ถ้าไม่เอาเข้าก็อาจจะต้องทำโครงสร้าง ท่อหรืออะไรลอด
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องใช้น้ำ5อำเภอนะตั้งแต่สามง่ามทุ่งคลิกน้ำยมผ่านเป็นหลักนะฮะ เราอยากจะได้น้ำคือน้ำส่วนหนึ่งที่เรามองว่าเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันแรงจริงเนี่ยระบบนิเวศก็จะเสียไป ฝั่งต่างๆมันก็จะทรุดลงไปบ้านริมน้ำแม้แต่สวนต่างๆเนี่ยแต่ถ้าพืชสวนนึงมันมีอายุตั้ง
ตัวพัง
4-5 ปีกว่าจะได้ผลเนี่ย
ตายหมด
ถ้ามันตายช่วงนี้ปุ๊บเนี่ยอีก5 ปีกว่าจะฟื้นมาใหม่ได้นะเพราะงั้นส่วนนี้ก็สำคัญต้องรักษาไว้เป็นระยะยาวก็เลยว่าจะขอน้ำส่วนหนึ่งวันนั้นเราประชุมเนี่ยเราพูดเพียงว่าถ้าน้ำเข้ามาในเขตพิจิตรสมมติว่าขาวๆคือพิจิตร
คณะทำงานบึงสีไฟนะครับ เตรียมจะพัฒนาบึงสีไฟ
ครับ ถ้าเราจะลงทุนขุดรอบๆนี้นะฮะรอบๆนี้
ก็คือบริเวณนี้
ลองให้ประมาณการจะใช้สักเท่าไหร่ แล้วเวลารักษาตัวนี้ก็คือให้มันเหลือขอบคันในอย่างน้อยฝั่งละสัก2 เมตร
เพราะว่าเราคำนวณดูว่าหนึ่งถ้ามันตื้นเกิน ถ้าเราทำตื้นเกินนะ อีก2-3 เดือนเนี่ย ถ้าฝนมันไม่มีเลย
สภาพบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรพื้นที่ 5,300 ไร่ดูสิครับวันนี้เป็นยังไง นี่คือ